สวัสดีจ้าวันนี้ก็อยู่ช่อง MAWLE AISURU นะวันนี้ก็จะมาทำสิบอันดับสกุชชี่ rare กันเนาะถ้าเรียงผิดก็ขออภัยด้วยเนาะคืออีฉันไม่รู้จริงๆไปดูอันดับที่สิบกันก่อนเลยอันดับที่สิบก็จะเป็นซาลาเปาของ iBloom ชิ้นนี้ก็ rare มากๆแล้วนะ คือน่าจะเลิกผลิตแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะ คือกลิ่นก็แรงมากตัวนี้กลิ่นคือแบบแกงกะหรี่ แต่เราชอบอะกลิ่นเหมือนแบบซาลาเปาไส้หมูแดงอะทุกคนอันดับที่เก้าก็จะเป็นวานมิลลี่รุ่นเก่าของ iBloom เลิกผลิตแล้ว rare มากๆแล้วด้วย นี่เนาะคือแบบเนื้อก็แน่นอะ คือต่างจากรุ่นใหม่มากที่รุ่นใหม่คือแบบเนื้อแบบ soft มากเพราะเคยมีรุ่นใหม่อยู่อันดับที่แปดมีสองชิ้นจ้านี่เนาะเป็นรุ่นเก่า ที่เราบอกว่ารุ่นใหม่กว่า อันเนี้ยหนึ่งรุ่นคือไม่ใช่นะเป็นรุ่นเดียวกันดูแพ็กเกจเหมือนกันมาก มารีวิวรสนมก่อน นี่เนาะรสนมอันนี้เมลอน คือเมลอนไม่ค่อย slow เท่านมอะนม slow กว่านิดนึงอันดับที่เจ็ดเป็น Snowy iBloom นี่เนาะเป็น Snowy iBloom รุ่นเก่า คือ rare มากๆขอประมูลกันเกือบขึ้นหลักหมื่นกันแล้วนะชิ้นนี้ นี่แพ็กเกจรุ่นเก่า ข้างหลัง อันดับที่หกเป็น Medium Peach iBloom รุ่นนี้ rare มากๆรุ่นนี้ เป็นรุ่นแพ็กเกจแบบเนี้ยคือมันจะลอกง่ายมากดูดีสีตรงนี้ลอกแล้วอะ เห็นไหมสีตรงเนี้ยลอกแล้ว อันดับที่ห้าเป็นขวดนม iBloom เนาะเป็นรุ่นที่แบบ collab กับ Cutie Creative นี่เนาะ rare มากๆ collab กับ Cutie Creative คือแบบโคตร rare อะนี่ collab กับ Cutie เนาะ เห็นไหมเอ่ย
อันดับที่สี่
slow มากที่สี่เป็น Tanger iBloom รุ่นเก่าเก่ามากๆเนาะ Tanger iBloom รุ่นเก่า คือแบบ rare มากๆชิ้นนี้ เป็นตัวที่ rare ที่สุดในคอลเลกชัน Tanger เนาะ วิธีดูข้อแตกต่างระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่คือลายเส้นเนาะ
นี่เนาะทุกคนลายเส้นรุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้เลย เป็นเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นมี at แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นข้างล่างก็เขียนว่า ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอังกฤษอะครับปะหรือว่าแคลป
ที่สามเป็นคิตตี้ผลไม้เป็นแอปเปิลคิตตี้ มาได้ถึงอันดับที่สามเลยชิ้นนี้ คือไม่ slow เลย
นี่เนาะลายเส้นของ Hello Kitty นี่ลายเส้นปีสองพันเจ็ด นี่เนาะ
อันดับที่สองเป็น Shortcake iBloom สีชมพูซึ่งเป็นสีที่ rare ที่สุดในคอลเลกชัน Shortcake นี่เนาะ rare มากๆคือราคาคือแบบปาไปเกือบหมื่นแล้วนะชิ้นนี้ Slow แล้วก็ถึงอันดับที่หนึ่งที่หนึ่งนี้ rare ที่สุดในคอลเลกชันเราเลย ก็จะเป็นแมวน้ำคุณปู่ iBloom เห็นไหมเอ่ย นี่คือไม่ slow เลยดูสิ แล้วก็ดูแมวน้ำคุณปู่ที่หนวดลอกนะ สีขาวลอกไปหมดแล้วตรงหนวด ก็จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า เจอกันวันเสาร์เนาะบ๊ายบาย